ยังอยู่กับแคนในรายการนอกรอบครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้แฟนๆละครเรื่องบ่วงวันวานพากันเกลียดคุณพิษครับ เพราะว่าพี่พิมพิมมาดาสามารถเล่นบทร้ายบทนี้ได้ดีจริง ๆ วันนี้ครับพี่อุ้มกระจรกิจจะพาเราไปนอกรอบกับความร้ายของคุณพิษที่กองละครเรื่องบ่วงวันวานกันครับ
ในละครเรื่องบ่วงวันวานพิมพิมมาดาได้พลิก character มาเล่นบทร้าย ซึ่งบอกได้เลยว่าเรื่องนี้เธอเล่นร้ายได้ถึงอารมณ์จริงๆค่ะ วันนี้เราจะมานอกรอบกับความร้ายกาจของคุณพิษในละครเรื่องบ่วงวันวานกันค่ะ
ผู้ชายที่ลักลอบมาพบเอง ไม่ใช่พ่อเอง แต่เป็นคุณฉัน
นักแสดงที่โดนกระทำมากที่สุด จุ๋ย วรัทยานั่นเองค่ะ การันตีความร้ายของนางร้ายป้ายแดงคนนี้เลยค่ะจุ๋ยร่วมงานกันแล้วเป็นไงบ้าง
โอ้โหพี่พิมเขาเป็นคนเต็มที่นะ ถึงหน้าเขาจะดูน่ารักหวานๆนะแต่เวลาเขาร้ายนี่เขาก็ร้ายสุดขั้ว
อืม
แล้วตาเตอนี่จะถลนออกมาอยู่แล้วค่ะ หนูกลัวเขาค่ะ
ไม่ต้องเสนอหน้าให้มารับใช้บนเรือน ไม่ต้องมาอยู่ให้แค่เห็นหน้า ก็เย็นนี้ไม่ต้องกินข้าว เข้าใจไหม
คัดครับ คัดครับ
ร้ายเกินไปอ่ะ
คือพอจะเข้าฉากเงี้ยอ๋อคนดูจะเกลียดฉันไหมอ่ะคุณมันร้ายจังเลยเราทำตัวกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
เออไม่ยอมไม่ยอม แต่พอห้าสี่สามสอง
คนละคน
ระหว่างที่เล่นไปเห็นบอกว่ามีแบบพูดออกมาเหมือนกันว่าแบบ เฮ้ยมันร้ายเกินไปอ่ะกับ character นี้
ตลอดบางทีรู้สึกแบบโอ๊ยมันไม่ไหวนะนี่มันเกลียดตัวเองจนมันแบบว่าทำไมเป็นอย่างนี้แบบเขาไม่ได้ทำอะไรเลยทำไมเราต้องไม่ทำเขาแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยชนชั้นที่เราอยู่อ่ะคือมันเป็นชนชั้นที่เห็นเห็นคนเห็นทาสเป็นหมาตัวหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะคือเราทำอะไรกับมันก็ได้เพราะว่ามันเป็นทาสในเรือนเราอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม อืม ค่ะ
เป็นแค่ขี้ข้า อย่ารีบเพเยอะอย่ามายุ่งกับผู้ชายของข้าถ้าหากว่าเองหมดสวยหมดงามขึ้นมาแล้วเนี่ยคุณฉัดเขาจะยังรักเองอยู่ไหม นางดวงเจ้าค่ะ พี่ดวงอย่าจะพี่ดวง ไม่กลัวแล้วพี่ดวง
พี่พิมพ์เขาสวมบทบาทนี้ได้ดีมากๆแล้วเวลาเขาร้ายเนี่ยเขาเขาร้ายจริงๆ
อืม
เขามีทั้งร้ายลึกร้ายปี๊ดป๊าดร้ายแบบจะเอาจะฆ่าอะไรกันอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็บางทีก็ร้ายแบบโกรธแบบต้องโกรธแบบมีน้ำตาหยดอะไรอย่างเงี้ยพี่พิมพ์ก็สั่งได้เลย
อืม
แล้วพอเขาทำแบบนี้มันก็คือส่งอารมณ์ให้เรา เราก็จะเล่นได้ง่ายขึ้น
อืม
เองพาบ่าวคนอื่น ออกไปตามหาตัวอีบัวกับอีน้อยมา ถ้าหากว่าเองหาไม่เจอ ไม่ต้องกลับมา
พวกมึงหนีกูไม่พ้นหรอกไอ้เพี้ยน นางบัวนางน้อย เอ็งสองคนรีบหนีไปก่อน ไป
ความเข้มข้นในละครเรื่องบ่วงวันวานคืนนี้ครับ น้อยเพียรและบัวจะหนีพ้นเงื้อมือของคุณพิษได้หรือไม่ ติดตามมาได้ครับเวลาสองทุ่มสิบนาทีข่าวจบปุ๊บ ละครมาปั๊บทางททบห้าครับ วันนี้ครับหมดเวลาของรายการนอกรอบแล้วพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ